FIVB ยืนยันแล้วสรุป สามสิบสอง ทีม volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ สรุป สามสิบสอง ทีมในศึก volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพปีหน้าหลัง FIVB ยืนยันทางการ วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหพันธ์ volleyball นานาชาติ FIVB ประกาศยืนยัน สามสิบสอง ชาติที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ สำหรับ volleyball หญิงไทยแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ได้สิทธิ์อัตโนมัติในฐานะเจ้าภาพเช่นเดียวกับเซอร์เบียแชมป์เก่าและ สาม อันดับแรกจาก ห้า ทวีปประกอบด้วยเอเชีย แอฟริกา ยุโรป อเมริกาใต้ และนอร์เซกา อเมริกาเหนืออเมริกากลางและแคริบเบียนส่วนอีก สิบห้า ชาติจะคัดเอาทีมที่มีอันดับโลกดีที่สุด ซึ่งยังไม่ได้สิทธิ์มาแข่งขันโดยทั้ง สามสิบสอง ชาติในศึก volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยเป็นเจ้าภาพในปีหน้าพร้อมอันดับโลกล่าสุดของแต่ละชาติมีดังนี้ เจ้าภาพ ไทย อันดับ สิบสาม แชมป์เก่า เซอร์เบีย อันดับ สิบ เอเชีย จีน อันดับ ห้า ญี่ปุ่น อันดับ เจ็ด เวียดนาม อันดับ สามสิบสาม ยุโรป ตุรกี อันดับ สี่ เนเธอร์แลนด์ อันดับ เก้าอิตาลี อันดับ หนึ่ง แอฟริกา เคนยา อันดับ ยี่สิบสอง อียิปต์ อันดับ สามสิบหก แคเมรูน อันดับ ยี่สิบเจ็ด นอร์เซกา โดมินิกัน อันดับ สิบเอ็ด สหรัฐอเมริกา อันดับ สาม แคนาดา อันดับ แปด อเมริกาใต้ บราซิล อันดับ สอง อาร์เจนตินา อันดับ สิบเจ็ด โคลอมเบีย อันดับ ยี่สิบเอ็ด โควต้าจากอันดับโลก ที่ยังไม่ได้สิทธิ์จากทวีป โปแลนด์ อันดับ หก เยอรมนี อันดับ สิบสอง เบลเยียม อันดับ สิบสี่ เช็กเกีย อันดับ สิบห้า เปอร์โตริโก อันดับ สิบหก ยูเครน อันดับ สิบแปด ฝรั่งเศส อันดับ สิบเก้า บัลแกเรีย อันดับ ยี่สิบ คิวบา อันดับ ยี่สิบสาม สวีเดน อันดับ ยี่สิบสี่ เม็กซิโก อันดับ ยี่สิบห้า สโลวีเนีย อันดับ ยี่สิบหก สโลวาเกีย อันดับ ยี่สิบแปด สเปน อันดับ ยี่สิบเก้า กรีซ อันดับ สามสิบทั้งนี้ FIVB ระบุว่าศึก volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยยังไม่กำหนดวันแข่งขันที่แน่นอนและรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการจับสลากของรายการนี้จะเปิดเผยให้ทราบอีกครั้ง